โลสบายดีทุกคนมื้อนี้สาวเพียงจิพาทุกคนไปโหดโหดพักเราหย่อมก็ก่อนหย่อมน้ำก่อนทุกคนลมบ่เลยพัดแต่ความหนาวมาพัดมาเสียงาประคบหัวใจเป็นจังไดและน้อคนใจทำไมเหงาใจคือกันบ่ลมผ่านในเด้อยามนอนพักผ่อนบ่ได้ หน้าหนาวปีนี้คงเหงาแท้นอ น้องเป็น คิดฮอด เลยเด้อหลังจากที่อ่า หาบน้ำเอ้ยทุกคน ย่อบ่ขึ้น เอิบอ้าวนักขอดนี่ เอ้ย ย่อบ่ขึ้นทุกคน หาบน้ำไปหด ผัก นี่คือ สวนก็อยู่ไกล เติบ ก็ไม่รู้ โอ้ เจะตัวเล็ก เจะตัวเล็ก นี่คือสวน สวนกับบออะไรอันกว้างอะไรอย่างดูน้อยๆ ว่าต้นพร้าวทุกคน เพราะว่า สวนผักกับอีกสวนหนึงเนาะ นี่คือสวนนั่น นกค่า แต่สิหดต้นพร้าว ต้นพร้าวกับบ่งาม ใบก็แหม ติดเสือลาว ต้นพร้าวซื้อมาปลูกบาง เดือนหาเดือนหก เวลาฝุ่นมาใส่ฮะ บางงาม ใบเป็นเชื้อราบู มันจะเป็นแนวนี้จะเอาอย่างนอกมาใส่ ลำบาก นี่คือหนอขาม หดยายยายเพราะมัน นั่น ต้นกล้วยเอามาปลูกก็ตายซ้ำเอ้ย ต้นกล้วยไข่ อยากได้แนวเพิ่นบัดนาปลูกพัดตาย บ่ได้แนวซ้ำ